สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทางเพจมูลนิธิศูนย์ข้อมูลชุมชนนะคะ ก็จะมาไลฟ์ เรื่อง การฟังผลคำพิพากษาในคดีหมายเลขดำที่ 119/2560 ระหว่าง นางพยูงมีสบายที่ 1 กับพวกรวม 4 คน ผู้ฟ้องคดีและ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่ 1 กับพวกรวม 9 คนผู้ถูกฟ้องคดีนะคะ ก่อนอื่นในที่นี้ก็จะมาแนะนำตัวผู้ฟ้องคดีทีมทนายแล้วก็นักวิชาการนะคะ เริ่มจากผู้ฟ้องคดีที่ 1 ค่ะ
ดิฉันนางพยุงมีสบาย อยู่ตำบลบ้านแหลง ได้มาฟ้องคดีที่ศาลวันนี้เขาให้มาฟังศาลพิพากษา ป้าก็มา แล้วก็เดี๋ยวก็เรื่องอื่นอยากจะรู้ก็เดี๋ยวป้าบอกมาให้ ทุกคน
สวัสดีค่ะ ผู้ฟ้องคดีที่3นะคะ ชื่อนางสาววรรณิภากอเซนค่ะ เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่7ตำบลชมเนินค่ะ
โอเค
สวัสดีครับผมอุดมศิริภักดีผู้ฟ้องคดีที่ 4ครับ
ค่ะ แล้วก็ต่อไปทีมทนายความนะคะ
ครับ สวัสดีครับ ผมธีรวัฒน์ บุญเจริญนะครับทนายความจากมูลนิธิศูนย์ข้อมูลชุมชน
แล้วก็นักวิชาการค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อาภาหวังเกียรติจากมหาลัยรังสิตค่ะ
ค่ะ แล้วก็เฉลิมศรีประเสริฐศรีนะคะ ก็จะเป็นพิธีกรในวันนี้ ก็ เริ่มต้นที่ ให้ผู้ฟ้องคดีบอกเล่าความรู้สึกของตัวเองก่อนค่ะ ว่าฟังผลคำพิพากษาแล้วเป็นยังไง แล้วก็ผลเป็นยังไงนะคะเริ่มที่ป้ายงก่อนก็ได้ค่ะ
ก็ป้าฟังแล้วมันก็รู้สึก บางทีมันก็เหมือนกับ ยังไงอะเรา ได้มาฟังแล้วมันก็เหมือนกับเขาได้แต่อ่านหนังสือเขาไม่ได้ลงมา ตรวจสอบ ที่เรามาฟ้องเขาเนี่ยเขาไม่ได้ลงมาดูให้เราเลยไม่ว่าจะเป็นใครทั้งหมด มันก็เลย ศาลก็ต้องพิพากษาออกมาเป็นรูปแบบนี้แต่ถามว่า ป้าคิดจะ ต่อกันอีกไหมก็ต่อลูก จนฟ้าที่เราจะ ไปไม่ไหว
โอเค ต่อไปนะคะ
ค่ะ วันนี้ก็มีแนวทางที่ศาลท่านแนะนำนะคะ ที่เราจะมีโอกาสต่อสู้ค่ะ ก็คิดว่าก็จะสู้ต่อไปแล้วก็ให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ ต่อสู้กันไปค่ะ ก็ขอบคุณท่านทีมทางทนายค่ะ ที่มาช่วยพวกเรา โดยเต็มใจช่วยโดย ช่วยกันเต็มที่เราก็จะสู้กันต่อไปค่ะ
โอเคค่ะต่อไปลุงดมนะคะ
ผมก็ต้องขอขอบคุณทีมงานนะครับ ทั้ง นักวิชาการแล้วก็ทีมทนายของศูนย์ข้อมูลชุมชนนะครับที่ ได้เมตตากับ ชาวบ้านนะครับซึ่งได้รับผลกระทบ จากการลุกล้ำที่สาธารณะและเรามีการฟ้องร้องนะครับ ตั้งแต่ปี นะครับซึ่งถึงปัจจุบันวันนี้ศาลพิจารณาคดีนะครับซึ่ง ก็ผลการพิจารณาก็ทำให้เรารู้สึก ก็รู้สึกหมายถึงว่าเราศาลท่านได้ยกฟ้องนะครับตามเหตุผลที่
แต่ก็ไปแล้ว
ท่านได้
ยาว
แจ้งให้
ยาวไปเลย
คณะผู้ฟ้องได้ทราบนะครับแต่ว่า
ตอนแรก ใกล้
เราก็ไม่ท้อถอยนะฮะเราก็จะสู้ต่อ
เดี๋ยว
ก็
ไปส่องโทรศัพท์ก่อนเดี๋ยวไปกินข้าวด้วยกันไปส่งบ้านป่าเนี่ย
ฝาก ทีมทนายของศูนย์ข้อมูลชุมชนนะครับว่า
ไปนอนไปส่องโทรศัพท์
ทาง ประชาชนที่ได้รับผลกระทบก็ยังหวังพึ่งนะครับที่จะขอคำปรึกษาขออะไรต่างๆที่จะเป็นประโยชน์ในการต่อสู้นะครับซึ่งเราก็เห็นว่า มันต้องต่อสู้กันอีก ค่อนข้างยาวนะครับเพราะว่าในการลุกล้ำที่สาธารณะเนี่ยซึ่งเป็นสมบัติของแผ่นดินซึ่ง เอกชนซึ่งเป็นผู้ประกอบการได้ ลุกล้ำเข้าไปแล้วก็ไปใช้ประโยชน์ลงทุนซึ่ง ผู้ที่มีหน้าที่ที่จะต้องดูแล ขาดการดูแลเอาใจใส่นะครับซึ่งเราก็พยายามที่จะแจ้งให้ หน่วยงานนะครับได้รับทราบถึงการลุกล้ำต่างๆแต่ก็ไม่มีการที่จะแก้ปัญหาอะไรอย่างไรมีการตรวจสอบดูแลอะไรต่างๆก็ถือว่าท่าน ได้ปล่อยปละละเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราในฐานะชุมชนคนที่ได้รับผลกระทบไม่ว่าจะเป็นในการลุกล้ำที่สาธารณะในการเปลี่ยนแปลงที่ต่างๆจนให้เกิดผลกระทบ เป็นต้นว่าน้ำท่วมในเวลาหน้าฝนหรือน้ำหลาก นะครับก็ท่วมมาตลอดเวลาแต่ว่า ผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบที่จะต้องดูแลกลับไม่เดือดร้อนนะครับโดยที่ประชาชนต้องช่วย กัน มาตลอดนะครับแล้วก็เราก็เห็นว่ามันไม่มีความเป็นธรรมกับชุมชนซึ่งเราเป็นคนหนึ่งในพื้นที่ ซึ่งก็ต้องมาต่อสู้ดิ้นรน ที่จะฟ้องร้องที่จะให้มีการแก้ไขนะครับเพราะนั้นวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งซึ่งเราจะต้องทำงานนี้ต่อนะครับถึงแม้ว่าศาลท่านจะพิจารณายกฟ้องก็ตามนะครับเพราะนั้นในการที่เราจะต้องต่อสู้ดิ้นรนก็คือเราหวังพึ่งที่จะพึ่งทีมทนายนะครับกับ นักวิชาการนะครับที่จะช่วยกันประคับประคองให้สังคมความยุติธรรมมันเกิดขึ้นในชุมชนบ้านเรา
โอเค ต่อไปนะคะก็จะมาฟังทีมทนาย กล่าวสรุปถึง ผลคำพิพากษาซึ่งมีทั้งสิ้น 4 ประเด็นนะคะ ขอเชิญ ทนายวีรวัฒน์ค่ะ
ครับผม สำหรับคดีนี้นะครับ มัน โดยหลักเนื้อหาของคดีนี้คือว่าเป็นคดีเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินสาธารณประโยชน์ใน สามตำบลก็คือตำบลเชิงเนินตำบลกระพงและตำบลบ้านแรงนะครับเขตอำเภอเมืองจังหวัดระยองที่ทางบริษัท IRPC นะครับ ได้ยื่นขอ อนุญาตการใช้ที่ดินสาธารณประโยชน์ของรัฐตามมาตรา 9 แห่งประมวลกฎหมายที่ดินนะครับ แล้วปรากฏว่าในการขอใช้ที่ดินดังกล่าวเนี่ยมันมีกระบวนการที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็มีการบุกรุกที่ดินสาธารณะบางส่วน ซึ่งทางชาวบ้านและผู้ฟ้องคดีเห็นว่าเนี่ยการกระทำดังกล่าวทั้งของหน่วยงานราชการที่มีการปล่อยปละละเลย หรือ ของบริษัท IRPC ที่มีการลุกล้ำหรือทำผิดเงื่อนไขการใช้พื้นที่สาธารณประโยชน์ตามมาตรา 9 เนี่ยไม่น่าจะถูกต้อง ชาวบ้านเลยจึงนำคดีมาฟ้องที่ศาลปกครอง ซึ่งนำมาสู่การตัดสิน คดีในวันนี้นะครับ โดยหลักๆเนื้อหาของคดีนะครับ ที่ศาลวินิจฉัยวันนี้มีทั้งหมด 4 ประเด็นนะครับ ประเด็นแรกก็คือเรื่องของ ผู้ฟ้องคดีมีสิทธิ์ฟ้องที่จะให้ ศาล มีคำสั่งเพิกถอนกระบวนการการเพิกถอนสภาพที่สาธารณประโยชน์หรือไม่นะครับ ในส่วนประเด็นนี้เนี่ยศาลมองว่าในกระบวนการขั้นตอนดังกล่าวเนี่ยครับยังอยู่ในขั้นตอนระหว่างการพิจารณา เพราะฉะนั้น กระบวนการดังกล่าวที่ยังไม่มีคำสั่งออกมาเนี่ย ถือว่ายังไม่กระทบสิทธิ์ของผู้ฟ้องคดีผู้ฟ้องคดีจึงไม่มีสิทธิ์ในการฟ้องในข้อหานี้นะครับ ส่วนประเด็นที่2นะครับประเด็นเรื่องของอายุความในการฟ้องคดีนะครับ ซึ่ง มีอยู่2ประเด็นที่ศาลต้องวินิจฉัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือว่า 1 กระบวนการการขออนุญาตใช้ตามมาตรา 9 แห่งประมวลกฎหมายที่ดินเนี่ย เป็นกระบวนการที่ถูกต้องหรือไม่นะครับ ประเด็นที่2ก็คือเรื่องของ หน่วยงานราชการคือผู้ถูกฟ้องคดีที่3ถึงผู้ถูกฟ้องคดีที่8เนี่ยได้ละเลยการดูแลคุ้มครองที่สาธารณประโยชน์หรือไม่ อันนี้เป็น2ประเด็นนะครับที่ศาลตั้งเป็นประเด็นในการวินิจฉัยนะครับ ในส่วนเรื่องของอายุความครับสำหรับ2ประเด็นนี้เนี่ยศาลมองว่าการฟ้องคดีของชาวบ้านนะครับ ถึงแม้จะเกินระยะเวลาที่กฎหมายกำหนด แต่วัตถุประสงค์ในการฟ้องคดีเนี่ยเพื่อมุ่งหมายคุ้มครองประโยชน์สาธารณะหรือประโยชน์ส่วนรวม เพราะฉะนั้น ชาวบ้านจึงมีสิทธิ์ฟ้องคดี ได้ถึงแม้จะเกินระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดก็ตามนะครับ อันนี้เป็นไปตามระเบียบที่ประชุมใหญ่ของตุลาการศาลปกครองสูงสุดนะครับ ที่กำหนดเรื่องของอายุความไว้ว่า ถ้าเป็นการฟ้องเพื่อคุ้มครองประโยชน์สาธารณะเนี่ยแม้จะเกินระยะเวลาที่กฎหมายกำหนด ก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องคดีได้นะครับ สำหรับประเด็นที่ศาลจะต้องวินิจฉัย2ประเด็นที่กล่าวไว้ก็คือประเด็นเรื่องของกระบวนการขั้นตอนการขอใช้ที่ดินของรัฐตามมาตรา 9 แห่งประมวลกฎหมายที่ดินเนี่ย ว่าถูกต้องตามกระบวนการขั้นตอนหรือไม่เนี่ยครับศาลวินิจฉัยว่าเมื่อมีกฎหมายกำหนดขั้นตอนให้หน่วยงานราชการ ดำเนินการเช่นมีการลงไปสำรวจชันสูตรพื้นที่ที่ขอว่ามีสภาพยังไงมีทางสาธารณะมีสภาพใช้ประโยชน์หรือไม่ยังไงเมื่อมีกระบวนการขั้นตอนดังกล่าวแล้วเนี่ยศาลก็ถือว่าเป็นการดำเนินการที่ครบถ้วนถูกต้องนะครับและอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือศาลมองว่าการขอใช้ประโยชน์ในที่ดินของรัฐตามมาตรา 9 เป็นการยื่นโดยเอกชนเพราะฉะนั้นถึงแม้ กฎหมายบอกว่าจะต้องรับฟังความเห็นแต่ในกรณีเป็นเอกชนขอใช้เพราะฉะนั้นไม่ได้อยู่ภายใต้บังคับของระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีที่ต้องจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นของประชาชนนะครับอันนี้ศาลก็มองในประเด็นนี้ว่าไม่จำเป็นต้องมีกระบวนการรับฟังความคิดเห็นก็ถูกต้องแล้วนะครับที่เราแย้งไปว่าต้องมีการรับฟังความเห็นศาลมองว่าไม่ต้องก็ได้เพราะว่ามันเป็นเอกชนขอใช้ไม่อยู่ใต้บังคับของระเบียบสำนักนายก ทั้งหมดทั้งมวลในประเด็นนี้ศาลมองว่า เมื่อมีการดำเนินการถูกต้องตามขั้นตอนแล้วแล้วรัฐมนตรีมหาดไทยได้มีการอนุมัติในการขอใช้พื้นที่รัฐตามมาตรา 9 แห่งกฎหมายที่ดินแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นการดำเนินการโดยชอบแล้วนะครับส่วนประเด็นเรื่องของ ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 3 ถึงผู้ถูกฟ้องคดีที่ 8 ที่เป็นหน่วยงานราชการเนี่ยได้ละเลย ในการคุ้มครองดูแลปกป้องที่สาธารณประโยชน์หรือไม่ ยังไงนะครับซึ่งประเด็นนี้เนี่ยศาลได้วินิจฉัยว่าที่สาธารณประโยชน์ทั้งหมดทั้ง 44 แปลงที่ทางบริษัท IRPC ขอใช้เนี่ยพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยอยู่ในเขตประกอบนิคมอุตสาหกรรมของ IRPC ซึ่งได้มีการกว้านซื้อที่ดินจากเอกชนแล้วแล้วก็ที่ดินที่อยู่ในเขตประกอบการบางส่วนเนี่ยมันเป็นที่สาธารณประโยชน์คลองสาธารณประโยชน์เพราะฉะนั้น ที่ตรงนั้นเนี่ยมันมีการดำเนินกิจการมาตั้งหลาย10 ปี 20 ปีแล้วครับแล้วสภาพทางตรงนั้นมันก็ได้เปลี่ยนไปศาลมองว่าในเมื่อทางมันเปลี่ยนไปแล้วสภาพคลองเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยมันก็ถือได้ว่า ไม่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายนะครับที่ตรงนั้น อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งซึ่งเป็นประเด็นที่เราคิดว่ามันไม่น่าจะถูกต้องตามกฎหมายเพราะว่าทางกฎหมายเนี่ยเขาเขียนชัดเลยว่าที่ศาลการดำเนินกระบวนการเพิกถอนเท่านั้นตามกฎหมายไม่ได้ตามกาลเวลาหรือตามอายุการเปลี่ยนไปของสภาพอันนี้ก็น่าสนใจที่ศาลไม่ได้วินิจฉัยในเรื่องกฎหมายตัวนี้นะครับศาลแค่มาจับว่ามันมีการใช้พื้นที่มา 20 กว่าปีแล้วแล้วทางมันก็ได้เปลี่ยนไปคลองก็ได้เปลี่ยนไปสภาพมันก็เปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นเรื่องของประเด็นเรื่องที่สาธารณะเนี่ยก็ไม่ได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายในส่วนของมาตราตรงนี้นะครับแล้วก็ อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจศาลมองว่าในเรื่องของ แปลงที่มีการอนุญาตในการใช้พื้นที่สาธารณะคือแปลงที่ 36 ที่เป็นคลองคาแล้วก็พื้นที่รับน้ำของช้างคุแล้วก็แปลงที่ 43 ที่เป็นคลองตาสอนนะครับที่เป็นคลองสาธารณะที่มันมีการบุกรุกเนี่ยศาลมองว่าไอ้เรื่องการบุกรุกเนี่ยมันเกิด ขึ้นหลังจากที่มีการฟ้องคดีนี้แล้ว ซึ่งข้อเท็จจริงตรงนี้เนี่ย มันเกิดขึ้นมาพร้อมๆกับ มันเกิดขึ้นมาก่อนการที่จะมาขอใช้ประโยชน์ตามมาตรา 9 อีก แต่ว่าศาลก็ไม่ได้หยิบตรงนี้มาวินิจฉัย ซึ่งศาลมองว่ามันเป็นข้อเท็จจริงที่เกิดหลังจากคดีนี้แล้ว ซึ่งมันอาจจะไม่ถูกต้องนะครับ อันนี้ ในส่วนผมคิดว่ามันเป็นการวินิจฉัยที่คลาดเคลื่อน แต่ศาลก็ได้ชี้ประเด็นว่าในเมื่อมันมีการรุกที่สาธารณประโยชน์นะครับ ชาวบ้านหรือผู้ฟ้องคดีก็มีสิทธิ์ที่จะร้องเรียนให้หน่วยงานเข้ามาตรวจสอบหรือดำเนินการแก้ไขได้ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจว่าหลังจากนี้เนี่ยในการขับเคลื่อนหรือในการตรวจสอบที่ดินสาธารณะเนี่ยชาวบ้านจะดำเนินการยังไงต่อนะครับ อันนี้คือทั้งหมด 4 ประเด็นที่ศาลตั้ง เป็นประเด็นในการวินิจฉัยคดีนี้ แล้วก็ผลสรุปของคดีนี้สรุปโดยรวมก็คือศาลตุลาการเจ้าของสำนวนคดีเห็นว่าควรพิพากษายกฟ้อง ซึ่งทางทนายแล้วก็ทางชาวบ้านเองเนี่ยได้พูดคุยกันก็จะใช้สิทธิ์ในการยื่นอุทธรณ์ต่อศาลปกครองสูงสุดต่อไปใน 30 วันครับ
ซึ่งจะครบกำหนดอุทธรณ์วันที่เท่าไหร่นะคะ
วันนี้ฟัง 25 กันยา 30 วันก็ 25 ตุลาครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะยื่นอุทธรณ์ภายในระยะเวลาที่ กำหนดไว้นะคะ ต่อไปก็เชิญอาจารย์อภานะคะ
ค่ะก็สวัสดีนะคะ ไม่ทราบว่าตอนนี้มีผู้ชมอยู่ประมาณเท่าไหร่คะ
24 คนค่ะ
อ๋อค่ะ เราเพิ่งไลฟ์สดครั้งแรกนะคะ ของมูลนิธิศูนย์ข้อมูลชุมชนนะคะ จากการฟังคำพิพากษาคดีครั้งนี้ค่ะ มันเป็น ข้อต่อ โจทย์เนี่ยค่ะ จะเป็นชาวบ้านนะคะ ฟ้องร้องต่อเขตประกอบการอุตสาหกรรม IRPC นะคะ ว่าเขตประกอบการอุตสาหกรรม IRPC เนี่ยลุกล้ำที่สาธารณะที่ประชาชนเนี่ยใช้ประโยชน์กันมาก่อน ซึ่งกรณีอย่างนี้เนี่ยค่ะมันเป็นกรณีที่เราเจอในหลายพื้นที่ที่ ประกอบอุตสาหกรรม อย่างเช่นในนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดอะค่ะ เมื่อก่อนมันก็จะมีประเด็นอย่างนี้นะคะ โดยเราคิดง่ายๆเลยว่าเวลาเราจะทำอุตสาหกรรมที่ใช้พื้นที่แปลงใหญ่ๆอะค่ะ ยังไงมันก็ต้องไปทับที่สาธารณะที่ชาวบ้านเนี่ยใช้ประโยชน์อยู่แล้วนะคะ แต่ปัญหาก็คือว่านโยบายแล้วก็กฎหมายของรัฐรวมถึงกระบวนการยุติธรรมอะค่ะ มันสนับสนุน เห็นชัดว่าสนับสนุนเอกชนมากกว่าการดูแลความเดือดร้อนของประชาชน ดิฉันคิดว่าอันนี้ชัดมากนะคะ ในกรณีนี้เนี่ย เขตประกอบการอุตสาหกรรมเนี่ยไม่ใช่นิคมอุตสาหกรรมนะคะมันแตกต่างกันอยู่นะคะ เขตประกอบการอุตสาหกรรมเนี่ยถ้าเราคิดง่ายๆคล้ายๆทำบ้านจัดสรรนะคะ มีผู้ประกอบการคนหนึ่งแล้วก็ขออนุญาตประกอบการเป็นเขตประกอบการอุตสาหกรรม แล้วก็จัดสรรที่ดิน เพราะนั้นขั้นตอนต่างๆเนี่ยมันจะ fast track แล้วก็รวดเร็ว อันนี้คือเป็นนโยบายของรัฐที่จะสนับสนุนให้เอกชนเนี่ยสามารถตั้งโรงงานได้เร็ว รวมถึงได้รับการสนับสนุนเรื่องของBOI เยอะแยะเลยค่ะ เรื่องของการลดภาษีอะไรต่างๆ การนำเข้าอุปกรณ์อะไรไม่ต้องเสียภาษี อันนี้คือเป็นนโยบายที่รัฐเนี่ยเขาช่วยฝั่ง ผู้ประกอบการอุตสาหกรรม ในกรณีนี้เนี่ยพอประกาศเป็นเขตประกอบการอุตสาหกรรมปุ๊บเนี่ยเขตประกอบการอุตสาหกรรมเนี่ยไปทับที่สาธารณะของชาวบ้าน แต่มันเหมือนว่ากระบวนการต่างๆ ทั้งกฎหมาย นะคะทั้งนโยบายและรวมถึงกระบวนการยุติธรรมเนี่ยแค่มีหน่วยงานกรมโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยประกาศว่าที่ตรงนี้เป็นที่ประกอบการอุตสาหกรรมเนี่ย คำสั่งนี้ดูเหมือนมันจะมีอำนาจเหนืออย่างอื่นหมดเลย เหมือนว่ารัฐให้ความสำคัญหรือสนับสนุนอุตสาหกรรมมากกว่าที่จะดูแลความเดือดร้อนของประชาชน ซึ่งอันนี้จะเกิดขึ้นในอีกหลายพื้นที่อะค่ะที่ มีการส่งเสริมหรือสนับสนุนให้เกิดอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะคะรวมถึงในพื้นที่ภาคใต้ที่จะเกิดในอนาคตนะคะ อันนี้เป็นรากของปัญหาเลย แล้วก็ขั้นตอนของกระบวนการยุติธรรมอะค่ะกระบวนการยุติธรรมบ้านเราเนี่ยยังเป็นกระบวนการยุติธรรมที่อยู่กับกระบวนการเอกสารเยอะ ยังไม่มีกระบวนการที่เข้าลงไปสู่การค้นหาข้อเท็จจริงในพื้นที่ อย่างเช่นออกไปเดิน สำรวจในพื้นที่ซึ่งก็มีบ้างอะค่ะแต่ยังส่วนน้อยก็เริ่มมีอะค่ะอันนี้มันก็จะเป็นข้อจำกัดทำให้ไม่สามารถเห็นปัญหาข้อเท็จจริงในพื้นที่ได้หมดนะคะอันนี้ก็จะเป็นปัญหาหลัก แต่หลักๆก็คือ นโยบายกฎหมายและวิธีคิด นะคะที่ไป
อืม
ช่วยเหลืออุตสาหกรรมนะคะในขณะที่เราเปรียบเทียบอะค่ะชาวบ้านที่อยู่บนพื้นที่ ภูเขาที่ทำการเกษตรมานานแล้วเป็นเจ้าของที่ดินนะคะ จะออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดินตัวเองเนี่ยยังต่อสู้มา 10-20 ปีออกไม่ได้ แถมยังถูกอะไรนะฟ้องร้องให้ออกจากที่ตัวเองอีก ในขณะที่กฎหมาย ที่เอื้ออุตสาหกรรมเนี่ยเอาที่สาธารณะของประชาชนนะคะไปยกให้ อุตสาหกรรม ซึ่งเป็นเอกชนนะคะ ซึ่งเป็นเอกชนที่เขาทำกำไรเพื่ออุตสาหกรรมของเขาเลยอะค่ะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นปัญหาที่จะมี มากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าเรากำลังขยายอุตสาหกรรมมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
โอเคเมื่อสักครู่นะคะอาจารย์ได้พูดถึงปัญหาที่ภาคใต้นะคะช่วยเล่าถึงกรณีปัญหาที่ภาคใต้เพิ่มเติมหน่อยได้ไหมคะ
ภาคใต้ก็คือตอนนี้รัฐมีโครงการที่จะขยาย อุตสาหกรรมไปที่ จังหวัดอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาค่ะ แต่มีลักษณะใกล้เคียงกันเลยค่ะกับที่ IRPC ที่เป็นเขตประกอบการอุตสาหกรรมนะคะ
ค่ะค่ะ
เพราะคนที่ไปขับเคลื่อนตอนนี้เป็น TPIPP แล้วก็มีแนวโน้ม อันนั้นจะทำเป็นสวนอุตสาหกรรมหรือเขตประกอบอุตสาหกรรมไม่แน่ชัดนะคะ ตอนนี้ก็กำลังไป มีการผลักดันเพื่อที่จะเปลี่ยนผังเมืองให้พื้นที่บริเวณนั้นเนี่ยเป็นสีม่วงก่อนเพื่อที่จะ ไปทำอุตสาหกรรมได้ แล้วก็เท่าที่ทราบเนี่ยบริเวณนั้นเนี่ยปัจจุบันก็มีที่สาธารณะอยู่เยอะเลยนะในพื้นที่ที่เป็นเป้าหมาย
อืม
ที่จะทำอุตสาหกรรมนะซึ่งถ้าระบบ การแก้ไขปัญหาหรือว่าระบบการกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันยังเอื้อประโยชน์ให้กับทุนอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดกรณีคล้ายๆกับ ที่บ้านแรงเชิงเนินอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่สาธารณะเนี่ยในที่สุดเนี่ยก็จะตกไปอยู่เป็น ที่ดินของเอกชนที่ถูกต้องตามกฎหมาย โดยขบวนการของรัฐอย่างถูกต้องด้วยนะค่ะ
ค่ะโอเคถ้างั้นก็ วันนี้ก็จะขอจบการไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะคะค่ะสวัสดีค่ะ